เอาละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต ปวดหัวท่านไม่หาย เพิ่งจะฟื้นครับ ปวดหัว มาอยู่ด้วยกันกับแนวทาง แนวทางวันพฤหัสบดี เป็นไงบ้างสำหรับหวยเมื่อวานนี้ แนวทางเข้าแล้วก็หยุดนะครับ ขี้มูกอะไร ปวดหัวอยู่ อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ เพื่อชมคลิปใหม่ๆว่าจะบ่ได้มาลงแล้วปวดหัว เมื่อย ฮานอย เมื่อวานนี้ ฮานอยเมื่อวานออก เก้าสามสี่ ล่างออกแปดศูนย์ เข้าสามสี่ เข้าน้อยแรก เข้าน้อยแรก ได้ปุ๊บ หยุดนะครับ หยุดหยุดหยุด แนวทางฮานอย แนวทาง Tomนิต เข้าแล้วก็หยุด ถ้าสายเจาะ เข้าแล้วหยุด ถ้าใครมักสายหลุด ก็ต้องไปต่อ ไปสู้ต่อ ส่วนฮานอยปกติออกหกหนึ่งเก้า ล่างออกศูนย์ห้า โอเค ไม่เจอกันครับ วี ไอ พี ออกเจ็ดสี่ศูนย์ เข้าสี่ศูนย์ เสียดายจับสามตัวเจ็ดสี่ไว้ตั้งสี่ตัว พ่อจะมา เนาะ เจ็ดสี่มันไปเฉพาะกิจฮานอยเฉพาะกิจแล้วครับ แต่เน้นตัวแดง ส่วนข้างล่างออกห้าเจ็ดสายลูดเข้า สายเจาะเข้า พอได้ตามก็สายใดก็ลูดไป จับไปครับ วันนี้เราต้องเงียบซะหน่อย ปวดหัว ปวดหัวเหมือนจะเป็นลมเลย วันพฤหัสวันนี้ครับฮานอย สายวิ่งสายลูดฟันธงไปที่แปด ลูดแปดวิ่งแปด
มา มาพี่ มา มา ฮะ นอนนั่นก็ได้จ้ะ
ลูดแปดวิ่งแปด ตัวเน้นครับตัวแดง
คนอยู่อยู่ นะ
ตัวแดง แปดสาม
ขึ้นมา
แปดสี่
มาแล้ว
เน้นสองตัว
ขึ้นมา
แปดสามแปดสี่เน้น
มีแห้งเห็นว่านอนนี่ ว่า มีแห้งเห็นว่า
แปดจับคู่ แปดศูนย์ แปดห้า ลูดแปดวิ่งแปดสายลูดเนาะ ฟันธงสายลูดก็แปด รอลุ้นครับ รอลุ้นอีกทีหนึ่ง ไปต่อ ตัวเด่นครับสี่ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่ห้า สี่ศูนย์สี่สามสี่ห้า ตัวเด่นสี่ ไปต่อตัวกัน ฮานอยวันนี้ตัวกัน ถ้าเข้าแล้วก็หยุด เอาบ่เข้าเขาก็ต้องตามเอาง่ายๆต้องหยุดให้เป็นนะไม่มีใคร สามารถรู้ว่าจะออกอะไรแนวทางทั้งนั้นล้วนๆแนวทางเลือก ตัวกัน สามศูนย์ สามห้า ศูนย์ห้าครับ ตัวกัน สิบตัวเจาะสายลูดสายวิ่งจัดไป สายลูดสายวิ่งจัดไป สายเจาะ จัดไปมา จับสามตัว ศูนย์แปดสาม สี่แปดสาม บ่หนักบ่ ห้าแปดสาม สี่แปดสี่ โอเคครับ แนวทาง ถ้าใครเหนื่อยก็พักก่อนนะครับ เราไม่ได้ให้เล่นทุกมือเด้อ ผู้ใดมี บ่ได้เล่นให้เล่นทุกมือ ผู้ใดเหนื่อยก็พักก่อนนะ สำหรับแนวทางหวยฮานอย อย่าลืมกดกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ